จุดเด่นของ LS Finn นะคะ จะเป็นอาหารเสริมที่เป็นแคปซูลทำจากพืช แล้วก็แอลกลูตาไทโอนนะคะ ก็ทำมาจากใยสังเคราะห์ ไม่มีเนื้อสัตว์ใดๆเลย คนที่กินเจ กินมัง อิสลาม อะไรอย่างเงี้ย ก็คือกินได้หมดเลย คนที่เป็นโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือกินได้แต่ว่าเราก็ต้องแบบปรึกษาคุณหมอก่อน LS Finn นะคะสรรพคุณของเขาก็ช่วยเรื่องคุมหิว คุมจุกจิกระหว่างวันนะคะ แล้วก็ช่วยเบิร์นไขมันอย่างแพลเองอย่างเงี้ย แพลก็เป็นคุณแม่หลังคลอดน้ำหนักค้าง แพลก็ยังทำมาได้จากน้ำหนัก 58 ตอนนี้แพลก็เหลือ 49 คือยิ่งถ้าเราออกกำลังกายด้วยเนี่ย มันจะเบิร์นคูณ 2 เลยค่ะ หุ่นสวยหุ่นเฟิร์ม สุขภาพดี ไม่โทรมค่ะ